ของที่ร้านนี้แนะนำคืออะไรแหมเป็นคำถามที่ดีนะคำตอบก็คือ พี่สาวที่ยืนอยู่ตรงหน้านะเป็นของแนะนำยังไงล่ะอ่ะกำลังคิดอยู่ใช่ไหมเหรอว่าเป็นการชมตัวเองน่ะอ่ะฉันเองก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน <laughs> อ๋อ <laughs> ยังรออยู่ <laughs> คือผมลองโหลด save วันที่สองมาดูนะครับแล้วคืออยากรู้ว่า <laughs> พี่ลาลาโกะจะไอ้นี่หรือเปล่าจะรออยู่หรือเปล่าถ้าเกิดเราไม่ไปคุยกับเขา รอมาตั้งแต่เช้าแล้วยังยืนอยู่เลย <laughs> เอ็นดู สวัสดีครับผมนะ Flyingseal ที่มีความฝันอยากทำ YouTube เต็มตัวครับ ยินดีต้อนรับกลับอีกครั้งนะครับสำหรับเกมชินจังก็ครั้งนี้ก็น่าจะวันที่สามใช่ครับวันที่สาม ก็เนาะหลังจากครั้งที่แล้วเรา <laughs> ไม่ได้คุยตอนตอนกลางคืนเลยอะอย่างเศร้าอะเอ๊ะ ว่าแต่ถ้าเกิดผมย้อนกลับไปจะได้คุยตอนกลางคืนหรือเปล่านะ
今日から朝の体操にララコちゃんが加わります。
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลาลาโกะจะเข้าร่วมการออกกำลังกายยามเช้าด้วย ว้าว โอ้นี่นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าวพร้อมเตอเตอ โอ้ วันที่พิเศษวันนี้มาแล้ว ต่อจากเมื่อวานไงล่ะ ออกกำลังกายกันทุกคน หายใจเข้าลึกๆหมุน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 หนึ่งสองสาม เย่ คือคือมันจะมีเพิ่มมาเรื่อยๆหรือเปล่าครับ เหมือนผมเคยเห็นในคลิปโฆษณาเหมือนจะแบบมีเต้นกันเต็มไปหมดโอ้วันนี้อะไรเนี่ย
では、いただきます。
ทานแล้วนะคะ
いただきます。
ทานแล้วนะครับ กิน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 ว่าแต่ผักเต็มเลยอ่ะมีมีเนื้อบ้างไหมอยากได้เนื้อ หมดแล้วว่าแต่เพิ่งสังเกตว่าโต๊ะมันสีไม่เหมือนกันนี่หว่า
さてと、ごちそうさまでした。
ขอบคุณสำหรับอาหารค่ะ
ごちそうさまでした。
ขอบคุณสำหรับอาหารครับ ว่าแต่ก่อนหน้านี้มีคนบอกในคอมเมนต์ว่าชินจังหูใหญ่เนาะโดยเฉพาะตอนชินจังตอนหันหลังเลยดูสิเออ เออจริงด้วย <laughs> แต่รู้สึกมุมไหนก็มุมไหนก็ใหญ่หรือเปล่านะว่าไงครับมิซาเอะ โอ้แปลกจังลูกค้าอ้าวเหมือนกันบทพูดมาลูกค้าคนเดิมมาหลายต่อหลายครั้งในวันเดียวกันอ๋อแต่ว่าชุดที่ใส่ต่างกันแปลกมากเลยนี่มันคนละคนโถคุณแม่ อันนี้เหมือนจะยืนยันแต้มเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับอ๋อที่ร้านแกงกะหรี่กับซุปเปอร์เองก็มีบอร์ดให้ช่วยงานเหมือนกันแล้วมันต้องไปเอาของอะดิใช่ไหมคือผมเช็คล่าสุดเหมือนจะอะไรนะ ที่ตกปลาครับเหมือนจะต้องมีปลาหรือเปล่านะถึงจะถึงจะตกได้อะวันก่อนรออย่างนานอะไปคุยกับเด็กดีกว่าเหมือนวันนี้น่าจะน่าจะเป็นวันแรกหรือเปล่านะที่ได้แบบใช้เวลาอิสระ ตอนกลางคืนขอบคุณนะที่มาฟังนิทานแล้วชินจังชอบเรื่องราวแบบไหนเหรอ ผมชอบคันตั้มโลโบกับแอคชั่นหน้ากากแอคชั่น <laughs> เขาไม่มีเล่าเรื่องไดโนเสาร์โอ้ นี่ฉันน่ะเป็นโอตาคุอย่างเกินคาดเลยนะเฮ้ยหมายความว่าหมายความว่าชอบอนิเมะกันเหรอครับ สเป Space Opera รู้จักไหม Space Opera แล้วทำไมพูดช้าจังเลยงั้นก็ไป ไหนคิเนะจังเอารู้กันแค่นี้นะ แล้ว คาสึคาเบะนี่อยู่ที่ไหนล่ะ <laughs> <laughs> ไม่รู้จักจริงๆด้วยอ๋ออยู่ที่จังหวัดไซตามะน่ะโอเค โอ้ไซตามะจังหวัดไซตามะงั้นเหรอรู้จักหรือเปล่ารู้จักดิแน่นอนรู้จักอยู่แล้ว <laughs> ว่าไงคาซึมะคุงที่ภูเขาอโซลองไปที่นั่นดูหรือยังเอ๊ะมีอะไรมีอะไร สถานีซันโจอยู่ที่โลบเวโลโลบเวนี่คืออะไรครับโลบเวโลบเวมันเป็นเหมือนไอเนี้ยครับกระเช้าอะครับกระเช้ายกที่แบบมีสายเนาะ มองวิวสวยมากเลยนะสุดยอดเลยอย่างนี้นี่ขอบคุณที่แนะนำนะ ไม่มีอะไรแล้วมั้งแล้วก็อยากพาเจ้าขาวไปท่องเที่ยวด้วยจังว่าแต่ผมเห็นแมลงอยู่ตรงนั้นอ้า โถ่เฮ้ยมันมันกล้อง Resident Evil ไม่ชินที่ตายเถอะ ถึงชิโร่จะมาอย่ารับฉันก็เถอะนะ แต่ว่าชิโร่มาถึงที่นี่ได้ยังไงเนี่ยโอ้อ่องอ่องตอนนี้มันหลังมารับแล้วไม่ใช่เหรอเออพี่พี่ลาลาโกะพี่ลาลาโกะ
ガハハハハハ。
หัวเราะอะไรหัวเราะอะไรพี่ ถ้าเกิดจะวนแถวนี้มาแล้วก็ หู มันก็จะแบบตาลายนะแล้วก็ท้องหิวด้วยก็ แบบนี้มันสงสัย มันก็คงเหมือนกับเครื่องซักผ้าแล้วก็การหมุนรอบตัวเองของโลกน่ะนะเอ๊ะ ก็เพราะงั้น ก็จงสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่ของลาลาโกะซะล่ะ ถึงคงไม่เข้าใจอะไรก็เถอะนะ เอ๊ะ <laughs> คือยังไงครับคือเหมือนแบบเราเดินไปรอบๆแล้วมันจะไอ้นี่ใช่ไหมมันจะหิวใช่ไหมหรือว่าอ๋อเขาหมุนไปรอบๆเหรอนี่มันลาลาโกะผู้ยิ่งใหญ่ ลาลาโกะผู้ยิ่งใหญ่ที่ตาหมุนแบบมึนๆ <laughs> คืออะไรคือเขาคือเดินไปรอบหรือว่าหมุนตัวเนี่ย เล่นอะไรเล่นอะไรเนี่ยคุณพี่ลาลาโกะ เอ๊ะแล้วไม่สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่เหรอ ทำไมอ่ะเออไม่เข้าใจด้วยซ้ำ <laughs> มันเล่นหมุนอะไรครับเนี่ยเอ๊ะไปไหนดีนะ จริงๆอยากตกปลาจังเลยตกปลาเขาก่อนตกไม่ได้เลยอ่าไม่อยู่อ่ะครับโอเคโอเคเติมเพลงเพลงดับเพลงดับ <laughs> จับ
เฮ้ย
เฮ้ยโคโกมิของฟรี หยิบดิ หยิบดิโอเค
เออ
ตารางน่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
どまどま。
อ๋อมีโคโกมิเนี่ยใช่ไหม
しんのすけ。
มีโคโกมิสองอ่าได้แล้ว ได้เงินยี่สิบเยน
いただきマンモス。
เกิดได้รับไปนะครับเหมือนเหรอ เออพักนี้ของไม่ค่อยพอนะช่วยได้เยอะเลย แล้วนี้นะชิโนสเกะก็จะคอยคาดหวังกับเธออยู่นะโอเคก็คือเหมือนแบบเราควรเอา quest มาทำเพื่อที่จะไอ้นี่ใช่ไหมนะ สวัสดีมีเรื่องอยากถามอืมไหนขอลองเดาหน่อยนะ แล้วสงสัยเหรอว่าของที่ร้านนี้แนะนำคืออะไรแหมเป็นคำถามที่ดีนะคำตอบก็คือ พี่สาวที่ยืนอยู่ตรงหน้านะเป็นของแนะนำยังไงล่ะอ่าเอ่อผมอ่ะกำลังคิดอยู่ใช่ไหมเหรอว่าเป็นการชมตัวเองน่ะอ่ะฉันเองก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยพี่สาวเป็นคนตลก
元気
เอาไปเอาไปสองอันได้ไหมเอาไปสองอันอันเดียวมันกลัวจะไม่พอ โอเคสองอัน
じゃあまたバイビー。
ไว้มาอีกนะใบบีเนี่ยหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วอ่ะโอ้โห อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่มากินถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว ขนม กินโอนิกิริ ยำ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  เพิ่มแค่ไหนเฮ้ยเพิ่มเต็มเลยอ่ะโอ้โห ประทับใจอ่ามีอะไรช่วยไหมครับ เอ๊ะ นี่มันม้านั่งเก่าที่ใช้มามากแล้ว ดูเหมือนที่นี่จะเป็นร้านแกงกะหรี่ที่ได้รับความนิยม อ่าโอเค ป้ายมีอะไรบ้าง
えい。
อะไรนะแครอทกับมะเขือเทศสุกสามอันกับสองอันเหรอ ไปซื้อมาไม่น่าคุ้มดิ
しんのすけ殿。
ท่านชินโนสุเกะ
ありえない。
ไม่อยากจะเชื่อ
なになに？
อะไรเหรืออะไรหรือ โอ้ นี่คือเป็นเครื่องเทศแล้วก็สมุนไพรที่ใช้ในร้านเราอ่ะ ก็ถ้าเกิดเอาของเหล่านี้มาแล้วจะมอบให้ค่าขนมไปเลยนะขอรับ <laughs> ขอฝากด้วย ถ้าอย่างนั้นฉันชินโนสุเกะฝากเอากลับมาให้ด้วยล่ะ ใช้งานเด็กกันจริงๆครับที่นี่ทุกร้านเลยให้ตายเด้อขอคุยหน่อยครับขอคุยได้ไหมอ่ะ โอ้ แล้วทำไมคุณลุงถึงทำร้านอยู่ที่นี่เหรอ โอ้ ก็ยานอวกาศที่หนังมามันตกอยู่ที่หลังเขานี่แหละนะ <laughs> ตอนนี้ก็น่าจะจมอยู่ที่ก้นเขื่อนนะนะ เออเออขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊ะ ก็เพราะว่าเป็นคนอวกาศก็เลยเป็นนินจาสายวิชาทางช่างเผือกกันเหรอ อู้พูดล้อเล่นล้อเล่น <laughs> เรื่องเมื่อกี้น่ะอย่าไปพูดกับใครเด็ดขาดเลยล่ะ เอ๊ะ ห้ามไปพูดกับใครเด็ดขาดเลยนะขอรับ เอ๊ะ อย่าอย่ามาล้อกันเล่นนะ
またのお越しをお待ちしておるぞ。
กำลังรอให้มาอีกครั้งนะ เดี๋ยว พี่แกเป็นนินจาจริงด้วยเหรอ ยานอวกาศอะไรกันเรารู้ความลับของคุณกินกะเข้าซะแล้ว อะไรกันได้รู้ความลับของคุณกินกะเข้าแล้วถนัดวิชาหายใจใต้น้ำจริงด้วย <laughs> มันมันมีเสาออกมาหายใจบ้า แล้วมีของเนี่ยเนี่ยนะพวกนี้มันเก็บได้เปล่าอ่ะมันเก็บได้ไหมนะมีของพวกผักอะไรอย่างงี้ที่แบบต้องการเต็มไปหมดเลยครับอ้าวห้ามไปเหรอ
遺跡発掘中につき
อืม
子供はここを通れません。
กำลังขุดโบราณสถานอยู่เด็กผ่านไปที่นี่ไม่ได้เขียนไว้เขียนไว้แล้วไงจะไปอ่ะจะไปอ่ะ
と書いてある。工事中につき通行止め。
อะไรนะ กำลังสร้างก่อสร้างอยู่ก็เลยห้ามผ่าน
ここから先には行けないよ。
ไปโหไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มอีกอ่ะอ๋อกำลังสร้างอยู่ไปต่อไม่ได้จำไว้แล้วนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ โอ้โหตัวอะไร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  ตัวอะไรน่ะ ถ่ายรูป จิ้งหรีด จิ้งหรีด เอาไม่ใช่จิ้งหรีดตั๊กแตน เป็นตั๊กแตนที่ตัวเล็กมากแล้วก็ไม่ชอบอากาศแห้งๆ โอ้แล้วทำไมมาอยู่แถวเนี้ยอ๋ออยู่ใกล้น้ำหรือเปล่านะ นี่เดี๋ยวนะผมลืมผมลืมทางอะถ้าลงไปตรงนี้เราจะ โอ้เอ๊ะตรงนี้ไม่เคยมาหรือเปล่านะนี่ไม่เคยมาหรือเปล่านะเข้าได้ไหมเมื่อกี้มีอะไรวิงวิงป่ะมีอะไรวิงวิงป่ะ อู้ เฮ้ยว้าว ไม่เห็นปลา เห็นปลา จับไปก่อนจับไว้ก่อน จับไว้ก่อนอ่ะจับไม่ได้อ่ะ อ่ะ อ่ะ <laughs> ไม่เอาก็ได้ นี่อะไร
どうやら扉が開きません。
ดูเหมือนประตูจะไม่เปิด
どうすればいいのかな。
ทำยังไงดีนะ ทำยังทำไงเหรออ่ะได้ละได้ละ มาผีเสื้ออากิฮะเต็มไปหมดเลยอ่ะเอ๊ะ ข้างใต้ ใต้สะพานเหรอ อ๋อมาทางนี้ ทดสอบอะไรอ่ะ
イエーイ。
ฮะอ๋อมิซึนะได้เลยมิซึนะแล้วย่าที่โยโยโกะใช่ใช่ใช่คุณป้าโยโยโกะต้องการเอ๊ะเนี่ยได้มิซึนะอีกแล้ว อีกไหมอีกไหม เฮ้ยนั่นปลาป่ะ ใช่นี่ปลาเนี่ยปลาเนี่ย เร็วมาแล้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 ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินดิกินดิกินกินหน่อยกินหน่อยกินหน่อยกินดิ กินนะ หมดอ่ะเอาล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 ะได้แล้วได้แล้วได้ปลาแล้ว ปลาอะไร โอ้ ปลาอะไรครับ เอ๊ะ โอ้อ๋อประตูแปลกๆที่ไม่เปิด อ๋อได้มิซึนะแล้วก็สามารถกินได้แบบสดๆเลยนะแล้วก็สามารถเอาไปทำอาหารหลายๆอย่างได้โอเค ปลาอาบุระโบเตะ ตัวเมียจะยืดท่อออกมาแล้วไปคลอดลูกอยู่ในหอยเอ๊ะมีปลาอย่างนั้นด้วยเหรอ ไม่ตายเถอะผมไอ้นี่จังครับชอบอะไรอย่างนี้จังครับรู้สึกมันทำให้ได้เรียนรู้ถ้าเกิดภาษาไทยมีเกมอะไรอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะได้มิสนาอีกละเอ๊ะแบบนี้ก็ส่ง quest ได้หรือเปล่านะมิสนาน่าจะสามอันแล้วป่ะ ตกปลาแต่ตรงนี้ไม่มีปลาไม่มีปลาขึ้นบันไดขึ้นบันไดเอ๊ะตรงนี้กลับบ้านหรือเปล่านะ เออเนี่ยหลังบ้านไงเอาของไปส่งเดี๋ยวเอาของไปส่งได้แล้วอ่ะได้ของมาแล้วอ่ะอ๋อต้องไปใส่ที่บอร์ดก่อนหรือเปล่านะโอเคโอเคมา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  <laughs> เช็ดโต๊ะตั้งแต่เช้าเลยนะครับคุณแม่ <laughs> ยังเช็ดไม่เสร็จอีกเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่มิซึนะนี่หว่าไอ้ร้านไอ้นี่หรือเปล่านะร้านแกงกะหรี่หรือเปล่านะ อืมแล้วตรงนี้เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรวิบตัวอะไรวิบ
イエーイ。
อะไรอ่ะ วิ่งมดเหรอ อยู่ไหนสิ พันเมียวเหมือนจะเป็นด้วงเสือนะครับลวดลายที่สดใสดูมีเสน่ห์แล้วก็ถูกเรียกในชื่อว่ามิจิชิรุเบะเอ๊ะมิจิชิรุเบะนี่หมายถึงตัวบอกทางอะไรหรือเปล่านะ ถ้าแปลตรงตัวนะเอ๊ะเอ๊ะมีทางนี้ด้วยเหรอเนี่ย
おやおや、
โอ๊ะ
ここに歯医者さんの看板が。
นี่มัน ป้ายของหมอฟันเอ๊ะ
しんのすけは歯医者さんが大嫌い。怖くてここを通れない。
ชินโนสุเกะเขียนหมอฟัน กลัวจนผ่านไปไม่ได้เลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูสาเหตุอย่างนี้เนี่ยนะดูสาเหตุอย่างนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะมี <laughs> ป้ายร้านหมอฟันผ่านไม่ได้อะไรเนี่ยโอ้อะไรอะ โอ้ดอกแมรี่โกที่งดงามกำลังบานอยู่อ๋อตัวอะไร ตัวอะไร
イエーイ。
เย้ อันนี้ตัวผึ้งมาคราวนี้ผึ้งมาผึ้งยังเซโยมิสึบาจิก็คือผึ้งนะครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นไม่กลับไปอยู่ในป่าเพราะงั้นทุกตัวก็เลยเป็นผึ้งเลี้ยงหมดเอ๊ะ ที่ญี่ปุ่นผึ้งนี่ไม่เข้าป่ากันเหรอแต่ที่ไทยเป็นหรือเปล่านะ
おやおや、
อ้าวผ่านไม่ได้นะแล้ว
し、怖く。
ของที่เหลือจะไปเก็บอะไรที่ไหนอะเนี่ยผมน่าจะไปทั่วแล้วหรือเปล่าอ่ะมันไม่มีทางไหนไปได้แล้วอะครับ ตรวจสอบ นี่ดอกอะไรเนี่ย ดอกฟูโยกำลังบานอยู่ ก็ถ้าเกิดพูดแบบเท่ๆแล้วนี่คือดอกไฮบิสกัสอ๋อนี่น่ะเหรอดอกไฮบิสกัส ชินจังดูมีความรู้จังทำไมดูมีความรู้น้อยกว่าชินจังเอ๊ะนี่อะไรนี่อะไร ผลมะเดื่อกำลังออกลูกอืมกินได้หรือเปล่านะ เออไม่รู้เหมือนกันเพราะงั้นไม่กินดีกว่าเฮ้ยเด็กดีแล้วกินได้ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เอาข่าวมาส่งได้ไหม อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาวคนสวย ต้องมาพึ่งให้ชินจังทำให้สำนักพิมพ์ใหญ่ขึ้นแบบเนี้ย ฉันก็คิดว่าไม่น่าจะทำได้นะนะ อะแต่ถ้าเป็นช่างไม้จะทำได้ก็ได้นะ
ブリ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 。
<laughs> ของชินจังเนี่ย
今、新聞社の状況はこんな感じ。
อะ บทพูดเดิมไปนะอ๋อตอนนี้สถานการณ์ของไอ้นี่เป็นอย่างนี้บวกศูนย์คน
売り上げがひどい状況なの。
โอ้แย่มากเลยช่วยด้วยชินจังโอ้เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้เป็นสองร้อย
助けて。
สองร้อยสิบแล้วไปดูเป้าหมายในซับ หาทางทำให้เป้าหมายสำเร็จเอาข่าวมาส่งครับเอาข่าวมาส่ง เอ้าเอามาส่งไม่ได้เหรอ โอเคครับหลังจากตรวจสอบอ่าอักษรยาวยืดทั้งหลายนี้เหมือนจะแบบเป็นการบอกนะครับว่าอะไรเก็บได้ที่ไหนบ้างเอ๊ะตรงนี้ตรวจสอบแล้วตรงนี้ตรวจสอบเลยได้ ชั้นหนังสือพิมพ์มีอะไรไหม หนังสือพิมพ์ที่เพิ่งพิมพ์เสร็จ ขายเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อืมไปไหนดีอะเข้ามาตรงนี้ก็กลับเข้าบ้านใช่ไหมอ่ากลับมาแล้วครับ แต่ไม่ได้อยากกลับเลยครับอยากเปิดที่ใหม่ๆอะครับ งั้นเดี๋ยวไปตรงนี้แล้วกันก็ต้องผ่านร้านดีเจอ้าว เย็นแล้วอะ เย็นแล้วอะ โอ้มาแรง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  ได้แล้วได้แล้วได้แล้วตัวอะไรตัวไหนอาบุระเซมิคือมีปีกแบบที่ไม่โปร่งใสซึ่งหาได้ยากจากเป็นจิ้งหรีดโอ้ โอเค แล้ววันมันตอนเย็นแล้วบทพูดมันจะเปลี่ยนไปไหมนะ อ๋อเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมเฮ้ยนี่อะไรนี่อะไรเก็บได้ไหม ไอ้สุด อะไร ชิโซ ชิโซได้รับชิโซแล้วได้รับชิโซแล้วถึงจะเรียกเจ้านี่ว่าโอบะด้วยก็เถอะแต่ว่าไม่พูดว่าโอบากายาโร่หรอกนะ <laughs> โอบากายาโร่ประมาณว่าแบบเจ้าบ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะเปิดแล้วเปิดแล้วจิโร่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 คุยกัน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 มาดิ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  รถไฟมาแล้วด้วยเห็นดูไปที่ดีเจบูธน่ะสนใจงั้นเหรอ ฉันน่ะชอบเจ้าคันตั้มโลโบนั่นน่ะนะ โอ้เท่ใช่ไหมล่ะก็อย่าเลียนแบบล่ะ <laughs> อะไรอ่ะก็ผมเองก็ชอบคันตั้มโลโบนะ <coughs> อย่ามาเลียนแบบกันล่ะ <laughs> ตายอ่ะมีพูดคืนด้วยว่าแต่เป็นเด็กน่ะห้ามไปจับอุปกรณ์นะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะ หมายความว่า อ่า โอ้นี่มันอะไรกันนะก็ไม่ได้อ่ะ โอ้ยบ้าจริง ไม่เลยครับ เจอคันตั้มโรบอทอยู่ที่ Dancing Jiro เจอคันตั้มโรโบอยู่กำลังหมุนอยู่ที่ Dancing Jiro คือมันเป็นแผ่นเสียงเหรอ แล้วแบบทำไมแผ่นเสียงพี่แกเขาได้นี่จังครับเขาไปได้ไอ้นี่จังน้อยจัง ส่ง quest หน่อยครับส่ง quest หน่อยครับน่าจะครบเลยไหมชิซึนะเอ้ยมิซึนะมีมิซึนะสามอันเอง คอยคาดหวังอยู่นะต้องหาเพิ่มดิป้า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 ตอดอย่าอย่าตอดเฉยๆกินกินกินเอาแล้ว ถ่ายรูปเฮ้ยได้ปลาอื่นเหรออามาโกะปลาที่มีลักษณะเด่นตรงจุดสีแดงที่ตัว ก็ถ้าเกิดตกได้จากทะเลน่ะจะเป็นปลาชื่อซัสกิมัสึ เอ ไม่เคยรู้จักปลาพวกนี้มาก่อนเลยครับรู้จักแต่แซลมอน ว่าแต่ผมจะไอ้นี่ไหมเนี่ยขอกินขนมหน่อย อืมนิดหน่อย หยำ ก็เพิ่มเยอะอยู่นะ แต่มันก็ราคาแพงไม่ตายเถอะ เอ๊ะ แล้วจับจับแมลงเอาไปขายเลยไม่ได้เลยเหรอ จับจับ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ มันบินอยู่อ่ะมันบินอยู่อ่ะ ทำไมจับไม่ได้อ่ะ <laughs> โถ่เอ้ยอย่างเศร้า ปีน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 อยากจะรู้จังเลยครับว่าเหวี่ยงไอเนี่ยมันเสีย stamina อะ
もう夕方。
ดึกแล้ว
どうやら白が。
ชิโร่มารับแล้วอะ ยังเดินท่องเที่ยวอยู่เลยอะชิโร่อะรีบอะชิโร่ โอ้
いただきます。
คราวนี้เป็นอะไรเนี่ยข้าวกับเหมือนอะไรอะสลัดหรืออะไรหรือเปล่าอ๋อแต่มีเนื้ออยู่ตรงกลางโอเคโอเคโอเคมีเนื้อมีเนื้อมีเนื้อได้อยู่ได้อยู่ ได้แล้วนะครับ แล้วก็มืด แล้วก็มืด
ごちそうさま。
เรียบร้อยขอบคุณสำหรับอาหาร
ごちそうさま。
ขอบคุณสำหรับอาหารครับ อาบน้ำเอาเตเลย แล้วข้างนอกนี่มันอะไรอ่ะมันอ๋อเป็นสายนี่ใช่ไหมไอสายกระเช้าที่ คาซึมะคุงพูดถึงอ่ะ เฮ้ย โอ้
夜は外に出ちゃダメよ。
วันนี้ไม่ดูละคร ถ้าบอกไปข้างนอกให้ทัก
出たいとき。怖え怖え。
ทักทักทักแล้วเล่นมุกเหมือนเดิมเล่นมุกเหมือนเดิมเลย เออว่าแต่วันนี้นี่ร้อนจังเลยนะ งั้นมีทุกคนออกไปรับลมคลายร้อนกันไหมเอ๊ะ อ๋อเห็นด้วย เอ๊ะแล้วอ่ะออกไปรับลมคลายร้อนนี่มันอะไรหรอ ก็คือออกไปนั่งแบบที่เฉลียงริมน้ำอะครับไม่ใช่ริมริมบ้านสิเอ๊ะออกไปออกไปข้างนอกเหรอ อ๋อการออกไปรับลมน่ะคือแบบนี้ ก็ออกไปข้างนอกตอนกลางคืนเพื่อจะให้เย็นขึ้นน่ะคุณพ่อกลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะถูกทิ้งเอานะเอ๊ะหมายความว่าไงหมายความว่าไง เอ้ยนั่นมันไม่ใช่ยูซูซึมิ นั่นมันโยซูมิหมดธุระ <laughs> เอาเข้าไปที่ตายเดี๋ยวบุกก็จะยากที่นี่น่ะมองเห็นดาวเยอะไปหมดเลยนะ ถ้าเกิดเป็นที่คาสึคาเบะมันมองไม่เห็นเลยน่ะ
しかし、この幸せな時間は
ว่าแต่ ช่วงเวลาแห่งความสุข
長くは続きませんでした。
ไม่ดำเนินไปยาวนักเอ๊ะทำไมอ่ะ เอ๊ะฮะ ฮะ ฮะ
水曜の夜、
เอ๊ะ
夕涼みに出ていたしんのすけたちは、
พวกชินสุเกะที่ออกไปรับลมออกมารับลมในวันพุธ เอ๊ะ
満月の光に照らされた巨大生物を目撃したのです。
ได้พบกับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่ถูกส่องลงมาด้วยแสงจันทร์
お、
นั่นนั่นมันอะไรเนี่ย
なんだあれは。
大きな影。
ไดโนเสาร์ เงาขนาดใหญ่
大きな足音。
เสียงเท้าดัง
うわ、
แล้วด็อกเตอร์ไอ้นั่นน่ะ
アクション仮面。
เออ ช่วยด้วยนะกับแอคชั่น
なになに、怪獣。
อะไรน่ะนี่มันสัตว์ประหลาดเหรอ
母ちゃんの体重は
เอ๊ะน้ำหนักของคุณแม่ก็คือ
ろくじゅっキロだぞ。
หกสิบกิโล <laughs> อะไรเนี่ย ปิ๊งปองปิ๊งปอง
そんなにないわよ。
ไม่ขนาดนั้นสักหน่อย
体重じゃなくて怪獣。
ไม่ไม่ ไม่ใช่น้ำหนักหมายถึงสัตว์ประหลาดแหมมันเหมือนกันนะครับไทจูกับไคจู
巨大怪獣だ。
นี่มันสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ แล้วด็อกเตอร์มาได้ไงเนี่ย
その巨大な黒いシルエットを見上げて
เจ้าเงาสีดำตัวนั้น
高笑いしていたのは、
เงยมองขึ้นไป และผู้ที่กำลังหัวเราะก็คือ
駅で謎のカメラをくれたあの怪しい男なのでした。
โอ้ ผู้ชายน่าสงสัยที่ให้กล้องแปลกๆมาที่สถานีรถไฟ เออด็อกเตอร์คนนั้นอ่ะ
あのおじさん。
ลุงคนนั้นมัน
<laughs>
เฮ้เฮ้เฮ้
我が名は悪の博士。
ชื่อของฉันคือ ด็อกเตอร์อาคุไม่อาคุนี่มันเป็นชื่อหรือว่ามันหมายถึงชั่วลายนะด็อกเตอร์ชั่วลายหรือด็อกเตอร์อาคุ
発明家であり、そして
เป็นนักประดิษฐ์และ
史上最強のマッドサイエンティストなのだ。
mad scientist ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์
何それ、
อะไรเนี่ยนี่มัน
自分で言うことかしら。
นี่มันใช่เรื่องที่จะพูดด้วยตัวเองเหรอ
自分で言わずに誰が言う。
เอ้าถ้าเกิดไม่พูดเองแล้วใครจะพูด
我が輩が連れてきたのは怪獣ではない。
เอ้าสิ่งที่ข้าพามาน่ะไม่ใช่สัตว์ประหลาด
白亜紀の恐竜だ。
แต่เป็นไดโนเสาร์ในยุคครีตาเชียสเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันไดโนเสาร์ ที่มาจากยุคเดียวกับคนอีสาน
私はついに
ในที่สุดฉันก็
タイムマシンを発明した。
ประดิษฐ์ time machine ขึ้นแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะ นนักวิทยาศาสตร์ตสีเบื้อง mad scientist สร้าง time machine ขึ้นมา
これで世間の連中もこの才能を無視するわけにはいかないだろう。
ตอนนี้เจ้าพวกคนทั่วไปก็ไม่สามารถเพิกเฉยต่อความสามารถนี้ได้แล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วแล้วมาทำอะไรที่เมืองนี้ครับ วาย พูดไม่ออก
オラの怪獣、シリマルダシも大きくしてほしいぞ。
อยากให้น้องสัตว์ประหลาดชิลิมารุดาชิของผมให้ตัวใหญ่ขึ้นด้วยอ่ะหมายถึงอะไรตุ๊กตุ่นเหรอ
<laughs> 怖がれ。
<laughs> จงกลัวซะเธอ
恐怖におののけ。
จงตัวสั่นไปกับความกลัว
巨大な力の前にひれ伏すのだ。
แล้วก้มกราบต่อหน้าพลังอันยิ่งใหญ่ เอ๊ะ สิ่งมีชีวิตตัวใหญ่ปรากฏตัว เอาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวท่านไม่ชี้จริงดิ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ สวัสดีครับลุง
大成功。
ประสบความสำเร็จ อะไรเนี่ย นี้เลยเหรอ ว้า ตกใจ เสียงตกใจไม่แต่ข้างบ้านไม่ไปดูหน่อยว้าย อ่ะคุณแม่ว่าไงครับ ร้องขึ้นหมดเลยแล้วพ่อพ่อร้องมา
え
เอ๊ะเฮ้โอเคแล้วแล้วเราต้องทำยังไงอะคุยกับไดโนเสาร์ได้ไหม
え。
หรือกลับบ้านไปนอนดิอ้าว เอ่อ จับ
イエーイ。
เย่ มีไดโนเสาร์อยู่ทำไมจับผีเสื้อเนี่ยนะ อ่าดูบันทึกหน่อยดูบันทึกหน่อย โอ้ พอออกไปเดินรับลม ก็พบกับสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้น สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ปรากฏตัวขึ้นนี่มันน้ำหนักตัวหรือว่าสัตว์ประหลาดกันนะ <laughs> เดี๋ยว หมายถึงแม่ใช่ไหม นี่วันนี้จะนอนไม่นอนไม่นอนไม่นอน แล้ว แล้ว
彼はわがままな
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้นพูดกับเด็กพูดกับเด็กมานั่งฟังนิทานอยู่อย่างนี้เลยนะ
忠告を
ไดโนเสาร์อยู่ตรงนู้น
聞かないし、
ไหนไหนคุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
誰もいない森の奥まで運んで
ไปดูหอดูไฟหรือยัง
ある日、
มีหอคอยอยู่ที่นั่นมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะอยู่ที่เดิมเลยนะ
彼はその背中のおでこは治りません。
ไปงั้นก็เลยสุดยอดมากเลย
チクチク、
อืม
とっても痛い。
แต่ว่าหอตอนนี้น่ะมันไม่ได้ทำจากไม้แต่ว่าทำจากเหล็กแล้วล่ะโอเค
日々が続きます。
เมืองนี้มีคนหลายแบบอยู่นะก็รู้กันแค่ทางนี้นะ
くがつの大雨の季節がやってきて、
แล้วรู้จักคุณกินกะที่ทำร้านแกงกะหรี่วิชานินจาหรือเปล่า
毎日のように水を浴びた。ある日、小鳥たちがやってきて呼び出しましたが、
คนคนนั้นน่ะบางทีแต่งตัวเป็นนินจาด้วยนะ
彼はなぜか優しいしません。
แต่เขาคิดว่าตัวจริงน่ะไม่ถูกเปิดโปงล่ะ <laughs> ให้ตายเถอะโง่เขลาจริงๆ
その日の夕方、すっ
<laughs> คือเขาเล่านิทานแบบ
親切な友達の忠告
ชิวๆเลยเจ้าขาวเห็นไดโนเสาร์นั่นไหม
聞かないし、食べ物も
<laughs> เจ้าบ้านหมาหลังเล็กอันนี้ใครเคยใช้กันนะเอ๊ะที่บ้านนี้เคยมีหมาเหรอโอ้
ここで
เอ่อยังยังยังตกใจกันอยู่อีกเหรอ
彼は
<laughs>
えい。
ชิว ชินจังอย่างชิวเออครับครับ ครับ คือทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคุยกับไดโนเสาร์ได้ไหมอะ ไม่ได้เลยอะคือเหมือนเหมือนเป็นอีเวนต์เฉพาะที่เนี่ย <laughs> สำเร็จ โอเคครับงั้นเราไปตกปลาดีกว่าช่างช่างหัวไดโนเสาร์ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวิ่งอะไรวิ่งอ๋อนั่นนั่นก็ดูไดโนเสาร์กันเหมือนกันเหรอ เฮ้ยอะไรวิ่งวิ่งหายไปแล้วอ่ะอ้า ไม่ตายเด้อ ไหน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  ว้า
これはやばい。
นี่มันแย่แล้ว เอ่อเอ่อแล้วแล้วทำไมทำไมพวกคุณพี่ปฏิกิริยาผิดกับบ้านข้างที่เขาเล่านิทานเรื่องไดโนเสาร์อยู่ แล้วคุณพี่วิชานินจาเขาจะตกใจกันด้วยไหมนะ วัวก็ยังอยู่อ่ะวัวไม่ตกใจไดโนเสาร์สักหน่อยเหรอช่วยตกใจไดโนเสาร์แล้วไปไหนกันสักทีได้ไหมรถไฟยังวิ่งอยู่เลยครับ เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวตัวอะไรตัวอะไรหิ่งห้อยหิ่งห้อยยังหิ่งห้อยได้แล้วหิ่งห้อยเถอะนะ โอเคได้ละ
えい。
กลัวไม่ได้สักทีเถอะ เฮอิเคโฮตารุเพราะขนาดเล็กกว่าเกนจิโฮตารุก็เลยได้ชื่อนี้ ไม่คุ้นครับคุ้นคือคนไทยเนาะไม่ไม่คุ้นชื่อกับพวกเนี้ยอะไรอะไรวิ่งวิ่งอีกแล้วอะไรวิ่งวิ่งอะไรวิ่งวิ่งอีกแล้ว เหมือนเดิมครับตัวเดิม ไม่มีปลาอะไรอ่ะอู้เต็มเลยมาแล้วเต็มเลย
イエ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีแสงไม่มีแสงมันมีแสงมันมีแสงเฮ้ยจับทีเดียวได้หลายอันเลยเหรอเฮ้ยมีแสงเนี่ยมีแสงอ่ะโอเคโอเคได้แล้วได้แล้วดูว่าไม่ได้ ตอนนี้ตัวอะไรโอนิยันมะดูเหมือนตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้เฮ้ย เพราะว่าต้องวางไข่หรือเปล่านะ เฮ้ยปลาปลานี่หว่านั่นปลานี่หว่าใช่ใช่ใช่นั่นปลานั่นปลานั่นปลาตกปลา เอา กินเหยื่อซะเจ้าปลาโง่ กินซะกินเข้าไป กินเลย กินเร็ว กินเร็วเออในที่สุดก็ได้เห็นภาพตกปลาชัดนะครับ โอ้โหมีสายลุงอย่างนี้ตัว ของไอ้นี่แน่นอนยังไม่เคยได้แน่นอน ตัวอะไรใช่ของที่คุณโยโยโกะต้องการยัง นามัสึเอ้ยปลาดุกปลาดุก ดูเหมือนจะสัมผัสได้ถึงแผ่นดินไหวล่วงหน้าแต่จะถูกหรือเปล่านั้นไม่มั่นใจ <laughs> คือมันล้อคำว่าจิชินที่แปลว่าแผ่นดินไหวกับจิชินที่แปลว่าความมั่นใจนะครับ แต่เดี๋ยวมุกมุกเล่นคำเต็มไปหมดเลยเกมนี้เนี่ย แต่คือเมื่อกี้นี่คือจับทีเดียวเราได้หมดเลยนะอ๋อนี่เก็บได้ป่ะนี่เก็บได้ป่ะ เฮ้ยเก็บได้หลายอันเหรอ หรือว่ามันมีหลายอันเฉยๆเก็บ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 เอาให้หมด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  คือเหมือนกราฟิกของที่เก็บได้จะจะแยกออกมาหรือเปล่านะครับ ว่าแต่เด็กมาเล่นริมน้ำตรงนี้คนเดียวดึกๆนี่มันไม่อันตรายเหรอ แต่มันได้ของอ่ะใช่ไหมเพราะงั้นช่างมันอันตรายช่างมัน stamina เรายังเหลือเยอะ โอ้กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วตกอีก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  <laughs> เสร็จฉันละเจ้าโอ้ตัวใหม่อีกแล้วเหรอตัวใหม่อีกแล้ว เฮ้ยตัวอะไร วันเดี๋ยวได้เต่า วันนี้ก็เมคือเป็นเต่าจระเข้เหรอ เต่าที่มีร่างเหมือนกับจระเข้มีแรงกัดแบบรุนแรงมากเลยเออได้ข่าวว่าเต่าที่ถ้าเกิดกัดแล้วนิ้วขาดเลยนะครับ แล้ว คือว่าอย่างนี้แล้วตกมาคือชินจังมีแรงมีแรงไอ้นี่ได้ยังไงอ่ะมีแรงยกได้ยังไงอ่ะ ว่าแต่เธอเราอยู่ตรงนี้เราจะเล่นไปได้เรื่อยๆใช่ไหมนะ เออกลัวแบบถ้าเกิดผมออกไปแล้วจะมีคนมาตามมันไม่มีของแล้วครับลองเปลี่ยนที่ได้ไหมอ๋อ
おーい、
เอ้า
そろそろ帰る時間だよ。
ถึงเวลากลับแล้วนะอ่าโดนตามแล้วแสดงว่ามีคนตามน่าจะทุกแมปเลยหรือเปล่านะยกเว้นในเฉพาะแมปที่มีคนหรือเปล่านะครับ
おとなしく寝るのよ。おやすみなさい。
เอ้า หลับดีๆล่ะเอ้าราตรีสวัสดิ์นะ หิมเหมือนฮิมาวริจะเดียงไปแล้วหรือเปล่านะ ไม่ถึงหลับนะไม่ถึงหลับ โอเคงั้นก็จบวันที่สาม อยากให้ที่ใหม่ปลดล็อกไวๆเร็วๆจังเลยอ่ะ อยากไปที่ใหม่แล้วอ่ะ